เฮลั่น ยุ้ยธัญประกาศข่าวดี เบบีมาแล้ว เพื่อนดาราแห่ยินดีเพียบแต่งงานกันมาเกือบ ห้า ปีแล้วล่ะค่ะ สำหรับคู่รักคู่หวาน ยุ้ยจีรนันท์ กับธัญญ์ธนากร แต่ยังไร้วี่แววเรื่องมีทายาท เนื่องจากทั้งคู่นั้นขอมุ่งมั่นในการทำงานอย่างเต็มที่ก่อน ทว่าล่าสุดค่ะ แฟนๆ ก็ได้เฮลั่นกันแล้ว เมื่อยุ้ยและธัญได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ โดยยุ้ยจีรนันท์นะคะ ก็ได้โพสต์ภาพที่ตรวจครรภ์แล้วก็คลิปอัลตราซาวด์เขียนแคปชั่นว่าเธอบวกฉันเท่ากับเราสามคน ทุกปาฏิหาริย์ต้องใช้เวลา เบบีน้อยของเรามาแล้วนะ ดีใจที่สุด มีความสุขที่สุดเลย ในขณะที่ธัญนะคะ ก็เก็บอาการดีใจไม่อยู่เช่นกัน โพสต์ภาพของตัวเองที่ถือที่ตรวจครรภ์ พร้อมกับภาพของภรรยาถือภาพอัลตราซาวด์ ระบุข้อความว่าวันนี้ที่รอคอยเติมเต็มครอบครัวของเรา หนูจะเป็นดวงใจของพ่อกับแม่นะ ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันอย่างมากมาย อาทิเช่น อ้ายินดีด้วยค่ะ กรี๊ดที่สุดดีใจจุ๊บจุ๊บ ยินดีด้วยกับสองคนนะครับ ยินดีด้วยนะคะ คุณแม่คนสวยเขาจะได้อุ้มหลานแล้ว ความรักความสุขของพวกเรามาแล้ว สำเร็จแล้วดีใจด้วยมากๆนะครับ เป็นต้นค่ะ ทั้งนี้ทางทีมงานนักข่าวอินดี้ก็ต้องขอแสดงความดีใจและยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ